สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ รับซื้อเหรียญนะครับ แล้วก็มีแบ่งปันเหรียญด้วยนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ ช่องทางติดต่อทางร้านนะครับ ถามกันมาเยอะมากนะครับ ท่านต้องไม่ได้ดูคลิปผมแน่เลยนะครับ ผมจะบอกช่องทางติดต่อไว้ทุกคลิปนะครับ ติดต่อช่องทางเดียวนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ผมจะมาทยอยตอบกับทุกท่านนะครับ ช่วงดึกของทุกวันนะครับ เป็นเวลาตอบไลน์ของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ คลิปนี้มาดูกันนะครับว่าผมซื้ออะไรมาแล้วเดี๋ยวผมจะประกาศรับซื้อด้วยนะครับ เหรียญตัวนี้นะครับที่อยู่ในซองตัวนี้นะครับ ส่งมาจากกรุงเทพนะครับ ก็เหรียญนี้ซื้อมานะครับ ไม่ใช่ เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ ก็อยากจะสะสมตัวนี้นะครับผม แล้วก็แกะกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ก็การส่งแบบเก่านะครับ ก็จะมีติดสแตมป์มาด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้าเนี่ยครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมบันทึกไปนะครับ อันนี้ส่งมาขายจากจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็ยังไม่ได้โอนตังนะครับ เดี๋ยว <laughs> ขอแกะตัวนี้ต่อเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวโอนตังขอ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 งท่านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเหรียญเดียวนะครับ ที่ผมส่งมาสั่งซื้อมานะครับ นี่แกะออกมาแล้ว เหรียญตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ เหรียญได้รับความนิยมนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องการกันเยอะนะครับ ให้ผมหาให้ก็เยอะนะครับ แต่ว่าราคามันขยับขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะครับ สิบบาทปีพศหน้าหน้าแบบนี้ชัดเจนนะครับ ดังท่านอาจจะยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวดูหลังนะครับ เนี่ยหน้าแบบเนี้ยครับ หน้าปีสามหนึ่งจะอยู่แบบนี้นะครับ ขอบวงใน ขอบในไส้ในแล้วก็ขอบนอกนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ <coughs> สั่งซื้อมานะครับ ราคาค่อนข้างแรงนะครับใครมีตัวนี้นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยบาทนะครับ รับซื้อนะครับ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับ นี่นะครับ เหรียญ สิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ สิบ ปีสามหนึ่ง รับซื้อนะครับ เริ่มต้นที่ แปดร้อย บาทนะครับ ถ้ามีก็รับไม่อั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าไม่ผ่านการใช้งานสวยๆอ่ะ อย่างน้อยๆมี หนึ่งพัน แน่นอนนะครับ นี่นะครับ หรือว่าถ้าใครมีแพ็คเขียวแพ็คฟ้าก็ก็ก็ส่งมาสอบถามราคากันได้นะครับผมก็รับซื้อเหมือนกันผมยังมี ลูกค้าลูกค้าก็คือ เอฟ ซี นี่แหละที่ว่ายังให้ผมหาให้อยู่นะครับแพ็คเขียวแพ็คฟ้านะครับอีกประมาณ สามถึงสี่ แพ็คนะครับ นี่นะครับชัดเจนนะครับดูที่ปีพศอย่างเดียวนะครับปีสองห้าสามหนึ่งนะครับถ้าใครมีก็เริ่มต้นที่แปดร้อยนะครับ แปดเก้าร้อยอ่ะผมซื้อได้นะครับเก้าร้อยก็ได้นะครับส่งมานะครับผมรับซื้อถ้าเกิดว่า สภาพมันไม่สภาพแบบเนี้ยนะครับเก้าร้อยก็ได้ครับอ่ะเก้าร้อยผมรับซื้อนะครับรับซื้อไม่อั้นเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งนะครับสภาพนี้ผมซื้อเก้าร้อยโอเคนะครับ รับซื้อเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จัดโปรดีกว่าสิ้นถึงสิ้นเดือนนี้เหรียญละเก้าร้อยนะครับส่งมาเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับพูดเล่นนะครับ <laughs> ไม่ใช่ถึงสิ้นเดือนนี้รับซื้อตลอดนะครับก็เก้าร้อยก็เก้าร้อยก็ได้นะครับส่งมาผมผมผมซื้อเก้าร้อยนะครับเหรียญปีสามหนึ่งนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหาให้ให้ผมหาให้นะครับ นี่นะครับผมค่อยไปบวกเพิ่มเอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดสั่งสามหนึ่งผมนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสั่งสามหนึ่งผมนะครับผมรับซื้อเก้าร้อยแล้วนะครับผมต้องขายท่าน หนึ่งพัน นะครับ โอเคนะครับถ้าท่านรับได้ก็เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับอันนี้ผมรับซื้อเก้าร้อยนะครับผมขายอย่างน้อยๆ หนึ่งพัน นะครับก็ถ้าใครมีก็ซื้อเก้าร้อยปีสามหนึ่งนะครับปรับราคากันหน้า <laughs> หน้าหน้าไลฟ์เลยนะครับปรับราคาขึ้นเลยนะครับตอนแรกคิดว่าแปดร้อย เก้าร้อยก็เก้าร้อยนะครับ นี่นะครับแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับปีสามหนึ่งเหรียญละเก้าร้อยบาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วไม่ต้องกดอีกทีนึงนะครับถ้ากดติดตามสองครั้งจะกลายเป็นไม่ติดตามนะครับแล้วก็อันนี้ ช่องทางการติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเหรียญนี้ซื้อมาไม่ได้ส่งมาขายนะครับสำหรับกองนี้ส่งมาขายเดี๋ยวเช็คแล้วไปโอนเงินนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สิบบาทปีสามหนึ่งนะครับรับซื้อเหรียญละเก้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ